Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์เล่นไล่โค้ชบุกเจ๊าลีด 3-3 นักเตะส่งสัญญาณตรงนี้ไม่ใช่ที่ของชล็อตหลังจบพรีเมียร์ลีกนัดที่ 15 ของฤดูกาลลิเวอร์พูลเล่นบอลหรือเป่ากบนำแค่ไหนก็ไม่ไกลเกินเอื้อมปล่อยให้ลีดตีเสมอมีเพิ่มเป็น 23 คะแนนขยับมารั้งอันดับ 8 ของตารางเอาจริงๆปะวันนี้ลีดไม่ใช่คู่ต่อกรอะไรของเราเลยทั้งชื่อชั้นนักเตะแบบแผนการเล่นหรือแม้แต่กระทั่งคุณภาพที่แสดงออกมาในสนามซึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลที่ดีกว่าชัดเจนของบอลกว่า 66% ในครึ่งแรกสร้างโอกาสได้ก็หลายครั้งแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรชอบยิงทิ้งยิงขว้างใช้โอกาสเปลือง เข้าทำสวยๆจังหวะสุดท้ายก็ไก่กาลาเล่เล่นส่งๆแบบขอไปทีเปิดไปก่อนเว้ยยิงไปก่อนทำทำไม ก่อนที่ครึ่งหลังเราจะไม่ได้2ประตูจากความจมูกไวเป็นสัญชาตญาณศูนย์หน้าของเอกิติเก้ที่ทำให้ทีมชิงความได้เปรียบแบบมหาศาลแต่จุดเปลี่ยนมันก็เกิดเมื่อลีดแก้เกมส่งอารอนซันยอนโตและธนากาลงมาเพิ่มมิติเกมลุกพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเจาะเข้ากรอบเขตโทษแน่นอนความเป็นลิเวอร์พูลในปีนี้พร้อมแจกทุกทีมโกนาเต้ไปเข้าโฉงฉางเล่นโง่ๆกับบอลที่คู่แข่งเขาจนตอกแล้วเล่นไม่ได้ในมุมที่บอลกำลังจะหลุดออกหลังแต่อีบูทำยังไงก็ไปทิ้งตัวเสียบเขาซะอย่างนั้นให้ลีดได้จุดโทษตีตื้นขึ้นมาไม่พอเรายังเสียขวัญไม่หายจากอาการช็อกก็โดนตีเสมอไปอีกในไม่กี่นาทีต่อมาเหมือนว่าโชคชะตาจะเป็นใจบ้างเมื่อให้ทีมที่ดีกว่าอย่างลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-3 จาก 3 ประสานแดนกลาง connection กราฟแทงแม็กก้าข้ามหลอกโซโบยิงเล่นทาง แต่แล้วการทดเวลา 9 นาทีทดจนกว่ามันจะยิงก็พาให้ลีดตีเสมอ 3-3 จากความห่วยในเกมรับที่แก้ไม่ตกสักทีปล่อยให้ธนากายิงโล่งๆตัวประกบไปไหนเอ่ยจบเกมนี้ด้วยความมั่นใจว่าเบื้องหลังทีมงานบริหารคงเตรียมหาโค้ชใหม่ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วชาลอตได้ทำลายลิเวอร์พูลที่สามารถสานต่อไปได้อีกไกลด้วยน้ำมือเขาเองสิ่งที่คล็อปทิ้งไว้จนทำให้เขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกวันนี้เขาเลือกที่จะลองไปเรื่อยๆโดยไม่เห็นจุดลงตัวเลยตลอด 15 นัดในลีกหรือ 20 กว่านัดในทุกรายการการที่มี squad ใหญ่ขึ้นมันทำให้เขาบริหารได้ไม่ดีพอกับการจัดหาทีมที่ลงตัวการใช้นักเตะแต่ละคนเขาไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของนักเตะเลยโซโบเล่นปีกขวาแบ็คขวาเนี่ยนะ เวียตเชื่อมได้ดีเซนทันกันกับแค่โจรเกเกสก็แก้ไม่หายทำยังไงวิ่งไปแล้วให้เพื่อนจ่ายสุดท้ายคือคุณมีศูนย์หน้าที่แพงที่สุดในอังกฤษแต่ใช้งานเขาเหมือนกับกองหน้าทีมหนีตกชั้นไม่มีการเล่นซิงค์หรือพยายามป้อนบอลให้เขาโชว์ศักยภาพเลยสุดท้ายคงใกล้ถึงเวลาบอกลาแล้วเพราะชล็อตคุณไม่เชื่อมั่นในแนวทางตัวเองไม่เชื่อมั่นในนักเตะของคุณ คุณไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ทีม คุณทำเพื่อแค่ความถูกใจของตัวเอง และนี่คือคลิปหลังเกมลีดส์ยูไนเต็ด ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพิ่มใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ